ทีมแดนเซอร์ข้างหลังอีกมันมากครับ ใครที่ไม่ได้มาดูสตูดิโอถือว่าพลาดแต่ ดูทางหน้าจอทีวีได้ช่องวัน31ครับผม
มาทาง
เพิ่งมาถึงเขาเพิ่งถ่ายรายการวันดวงเพลงเสร็จ
อ๋อ
ก็มาเลย
แล้วของพี่แอ๊กอะเมื่อกี้โทรพี่แบบ
เสร็จไปแล้ว
เฮ้ย ได้อยู่นะลีลาเราอะ มาทาง
เพิ่งมาถึงเขาเพิ่งถ่ายรายการวันดวงเพลงเสร็จ
อ๋อ
ก็มาเลย
แล้วของพี่แอ๊กอะเมื่อกี้โทรพี่แบบ
เสร็จไปแล้ว
เฮ้ย ได้อยู่นะลีลาเราอะ
ตัวยงเลยนะครับ นิสัยดีมากเลยน้องแอน
นิสัยดีใช่ไหมคะ
ครับผมดีมากจริงๆจริงครับเอาข้าวเขาทานเถอะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも
ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ แววตาฉันเหลือไปเห็นอะไรต่ออะไร ก็
I wanna dance, the music's got me going, and nothing that can stop how we move. Yeah, let's break the glass and live just like we're golden and rolling like we're dancing fools.
I can I go in the forest 하루가 돌아오겠지 아무 일도 없던 듯이 Yeah, life goes on.
냠냠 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 맛있게 먹어요. 냠냠냠 짭짭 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 짭짭.
กินดีอยู่ดีก็ให้มีโชค ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัย นอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้